สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok Origin ทุกคนนะครับวันนี้เราก็จะมาพูด เอ่อเกี่ยวกับข้อมูลการอัปเดตของเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับซึ่งรายละเอียดการอัปเดตนี้นะครับก็ จะอัปเดตเข้าสู่ทุกเซิร์ฟเวอร์ในอนาคตนะครับ ก็ให้เพื่อนๆคอยติดตาม patch อัปเดตของ เซิร์ฟเหล่านั้นให้ดีๆแล้วกันนะครับว่า จะทำการอัปเดตข้อมูลที่ผมกำลังจะพูดคุยในวันนี้ตอนไหนนะครับ เติมเงินภายในเกม Ragnarok Origin เติมที่ไหนเติมอย่างไร เราขอแนะนำให้ เติมกับ ร้านค้า Elastic Shop ราคาสบายกระเป๋า ถูกกว่าเติมเอง มีการันตีจากลูกค้าที่เคยใช้บริการ และ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการ refund แน่นอนร้าน Elastic Shop เปิดให้บริการตั้งแต่ เก้าโมง ถึงเที่ยงคืน ติดต่อขอใช้บริการได้ที่ Facebook ไลน์ ร้านค้านี้ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ข้อมูลการอัปเดตล่าสุดของเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับลำดับแรกเลยก็จะเป็น dungeon ใหม่นะครับที่ ชื่อว่า Rune นะครับ เอ่อจะเป็น dungeon นะครับระดับเลเวลเจ็ดสิบห้านะครับก็คือว่าผู้เล่นจำเป็นจะต้องมีเลเวลเจ็ดสิบห้านะครับ หลังจากเลเวลเจ็ดสิบห้าแล้วก็ทำ quest นะครับทำภารกิจนะครับเพื่อปลดล็อก dungeon ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะสามารถเข้าร่วม dungeon ได้ตามปกตินะครับ dungeon Rune อันนี้นะครับนะ รายละเอียด gameplay นั้นเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ภายหลังนะครับแต่ว่าตอนนี้เรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะ ตัวอย่างของ dungeon นะครับ นะเมื่อ ทำภารกิจใน dungeon เสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้รับ เอ่อ item นะครับที่เป็นหินเหล่านี้นะครับเป็น stone เหล่านี้นะครับหลากหลายสีนะ โดย stone เหล่านี้นะครับ ผู้เล่นทุกคนจำเป็นต้องใช้นะเพื่อนำไป อัปเกรดนะครับ คุณสมบัติของตัวละครของตนเองนะครับใน ระบบใหม่นะครับที่อัปเดตเข้ามาพร้อมกับ dungeon Rune นะครับ อันนี้เราก็มา อธิบายพูดคุยกันให้ฟังคร่าวๆนะครับสำหรับ dungeon นี้นะว่ามันมีรางวัลอย่างไรนะครับ ลำดับต่อมานะครับ เมื่อเราลง dungeon rune แล้วนะครับ เราก็จะได้หิน stone มาเป็นรางวัลนะครับ หลังจากนั้น เราก็ต้องใช้หิน stone ดังกล่าวนะครับนำไป ปลดล็อกระบบ ที่ใช้เพิ่มคุณสมบัติใหม่ของตัวละครนะครับ นะก็จะเป็นระบบ อิมพินตรงนี้นะครับนะ สำหรับชื่อนี้ก็ อ้างอิงทั่วไปก่อนละกันนะครับ ก็จะเป็นระบบใหม่นะครับ เราก็เข้ามาที่หน้านี้นะครับ ในแท็บแรกในแท็บแรกนะครับ ก็จะเป็นแท็บที่เอาไว้ ใส่นะครับ เอาไว้ใส่หิน stone ต่างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีนะ เพราะว่า เรายังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ เมื่อเราได้หิน stone มาแล้วนะครับ เราก็ต้องนำมาปลดล็อก ที่หน้านี้ก่อนนะครับ ก็คือว่าในแท็บที่สองเนี่ย นะเราได้หิน stone มาเราก็ปลดล็อกให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับปลดล็อกแล้ว ปลดล็อกแล้วนะครับ เราก็จะทำการปลดล็อกคุณสมบัติด้วยนะครับ อย่างเช่นอันแรกเนี่ยมันเพิ่ม Attack Speed บวกหนึ่งนะครับบวกหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ ส่วนอันอื่นๆนะครับ มันก็จะมีคุณสมบัติให้เราด้วยนะครับ นะครับเราก็เราก็ปลดล็อกให้หมดนะ คุณสมบัติของ หิน stone แต่ละอันมันจะแตกต่างกันนะครับ บางอันก็เพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์พลังโจมตีทางกายภาพ บางอันก็จะเพิ่ม critical บางอันก็จะเพิ่ม Max เอช พี นะครับ อันนี้ผมก็เพิ่มมาคร่าวๆนะ นี่นะครับ ซึ่งแต่ละหิน stone เนี่ย มันจะมีระดับของหินนะครับ ว่าสูงสุดที่ระดับเลเวลเท่าไหร่ แล้วว่าแต่ละระดับเลเวลเนี่ยมันก็จะได้รับคุณสมบัติต่างๆของตัวละครด้วยนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างอันนี้นะ ระดับเลเวลสูงสุดของมันนะครับ ก็ จะสูงสุดอยู่ที่ระดับ เลเวลสามสิบหกนะครับนะ ดังนั้นเราก็ต้องพยายามปลดล็อก ปลดล็อกแล้วก็อัพระดับของหิน stone ให้ถึง เลเวลสามสิบหกนะครับ สำหรับอันอื่นๆอันอื่นๆก็สูงสุดเลเวลสามสิบหกเช่นกันนะครับ อ่ะเมื่อเราปลดล็อก เอ่อหิน stone เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ ต้องดำเนินการเอาหิน stone เหล่านั้นอะ มา บรรจุในหน้านี้นะครับนะเพื่อให้มันสามารถทำงานแล้วก็เพิ่มคุณสมบัติของตัวละครเรานะครับ โดยในหน้านี้มันก็จะมีไกด์มีตัวอย่างคร่าวๆนะครับว่า อาชีพที่เราเล่นอยู่เนี่ย ควรใช้ตัวหินที่เป็น stone รูปแบบไหนสีอะไรนะครับเราก็มากด กดคำสั่งกดไอคอนสมุดนะครับตรง ด้านขวาด้านขวาของตัวกราฟแท่งนะครับเราก็กดเข้าไป เนี่ยนะครับมันก็จะมีตัวอย่างนะครับเป็นไกด์เล็กๆน้อยๆนะครับ แนะนำให้กับผู้เล่นทุกคนนะครับว่า ตอนนี้ผมเล่นอาชีพ mage อยู่หรือ wizard นะครับมันก็จะแบ่งไปเลยนะ ว่า หิน stone ชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นข้อแนะนำของเอ่อ skill สาย Meteor เป็นต้นนะครับในแถวที่หนึ่งนะครับ แถวที่สอง ก็จะเป็นหิน stone ที่แนะนำของเอ่อ skill เอ่อ skill gravity นะครับก็จะเป็นเซต skill เป็น build skill นะครับนะ ส่วนแถวที่สามนี้นะครับ ก็จะเป็นเซตของหิน stone ที่ ใช้งานกับ skill Magic Catcher เป็นต้นนะครับ ซึ่งในแต่ละหิน stone อ่ะมันก็จะมีคุณสมบัติต่างๆนะครับเข้ามาให้เรานะ นี่นะครับอันนี้ก็ เอ่อ Physical Attack บวก Magic Attack สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับ เมื่อเราปลดล็อกหิน stone แล้วนะครับเราก็นำมาบรรจุนะครับ อันนี้ก็จะจะทำให้ดูคร่าวๆก่อนนะนะครับ ค่าพลังของเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ นี่นะ อันนี้ผมก็ทำให้ดูคร่าวๆนะครับ ตอนนี้ก็ค่าพลังขึ้นมาหมดแล้วนะครับหลังจากบรรจุ หิน stone เรียบร้อยแล้วส่วนอีกอันหนึ่ง อันนี้มันน่าจะเป็นหิน stone เกี่ยวกับอาชีพนะครับ ที่อยู่ในกลุ่มที่สองตรงนี้นะครับซึ่งยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องไปหาชิ้นส่วนมาเพื่อปลดล็อกอีกนะครับตรงนี้ ในส่วนของหน้าหิน stone ปลดล็อกตรงนี้นะ เมื่อเราปลดล็อก ถึงตามที่ระบบกำหนดแต้มไว้นะครับ มันก็จะไปอัพ ระดับคุณสมบัติ นะครับ ตามระดับเลเวลของมันนะอันนี้ก็เลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามเลเวลสี่นะครับ เอ่อจนถึงระดับเลเวลห้าสิบนะครับ ซึ่งเมื่อเราปลดล็อกครบถ้วนทุกระดับแล้วเราก็จะได้รับ คุณสมบัติที่ปลดล็อกทั้งหมดนี้นะครับมาให้กับตัวละครเรานะรวมถึงรางวัลทั้งหมดด้วยนะครับ แต่ละระดับนะครับมันก็จะมีรางวัลให้นะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาในส่วนของ การเพิ่มคุณสมบัติของตัวละครเพิ่มเติมนะครับก็จะมี พี วี พี มี Max เอช พี มี Physical Defense นะครับเป็นต้นนะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าผลรวมของคุณสมบัตินะครับ ซึ่งณปัจจุบันตอนนี้มันยังไม่สามารถอัพระดับได้นะครับ สำหรับการอัพระดับของคุณสมบัติ ใหม่นะครับที่เพิ่มเข้ามานี้ก็นำมาให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับผม เอ่อสำหรับหิน stone นะครับนอกจาก เอ่อที่มันเป็นรางวัลใน dungeon แล้ว เรายังสามารถหาจากไหนได้อีกนะครับเราก็มาดูกันนะ อ่ะเราก็สามารถหาได้จากร้านค้านะครับหรือกล่องสุ่มนะครับ กล่องสุ่มเหล่านี้นะ อ่ะนี่นะครับเราก็กดเข้าไปในร้านค้านะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าเซนี่นะครับมันก็จะมีจำหน่ายนะ นี่นะครับ เอ่อและ และส่วนอื่นๆล่ะ มันยังมีจำหน่ายหรือ มีวิธีการหาที่อื่นไหมนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูที่ตัวระบบประมูลก่อนนะครับ มันก็จะมีจำหน่ายอยู่นะ นี่นะครับตรงนี้นะ มันก็จะมีจำหน่ายอยู่นะครับใน auction นะระบบประมูลของกิลนะครับ ถ้าใครอยากได้อยากมีก็สามารถซื้อได้ที่นี่นะ และนอกจากนั้นมันก็จะยังมีในร้านค้า Cash Shop นะครับ ร้านค้า Cash Shop อ่ะนี่นะครับที่มันเป็น กล่องไอเทมสุ่มนะครับสุ่ม stone สีต่างๆนะตามนี้นะครับ ก็จะมี ร้อยกล่องนะครับก็จะมีตามระยะเวลาที่กำหนดด้วยนะ นอกจากซื้อด้วยตัวสกุลเงิน Cash Shop แล้วนะครับยังสามารถใช้ diamond ซื้อได้ด้วยนะ นี่นะครับก็จะมีสิบกล่องกับยี่สิบกล่องนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณในการติดตามรับชมรับฟังนะครับและกลับมาพบกันใหม่นะครับ ในครั้งต่อไปนะเมื่อมีข้อมูลใหม่ๆนะครับจาก เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับอัปเดตเข้ามานะเดี๋ยวเราจะนำมาบอกกล่าวนะครับแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ทราบต่อไปนะครับ สวัสดีครับ